สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาชวนเด็กๆไปวาดภาพบันทึกผลการเจริญเติบโตผักของเราค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆปลูกผักผ่านไปแล้วหนึ่งวัน ให้เด็กๆไปสังเกตและบันทึกผลการเจริญเติบโตผักของเรา วาดภาพระบายสีให้สวยงามค่ะ วาดเสร็จแล้วก็ระบายสีต่อให้สวยงามกันเลยค่ะ วันที่สอง หลังจากการปลูกเด็กๆก็ไปสังเกตผักจากนั้นวาดภาพพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามเหมือนเดิมค่ะ ผลการบันทึกการเจริญเติบโตในวันที่สามค่ะ แล้วผลการบันทึกของเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ ถ่ายรูปมาแลกเปลี่ยนกันดูบ้างค่ะเด็กๆ